สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ ที่กำลังมองหางานทำนะคะ พี่อ้อมเองนะคะ พี่อ้อมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประจำอยู่บริษัท SRDJ ค่ะ ถามว่าพี่อ้อมทำแผนกไหน พี่ดูแลงาน เรื่องงานประกันสังคมนะคะ ให้กับน้องๆที่มาทำงานกับเรานะคะ อันนี้ก็เป็น EP แรกของพี่นะคะ พี่อ้อมขอเล่าก่อนว่าบริษัท SRDJ ทำอะไรนะคะ เราทำเรียกง่ายๆว่าบริษัท SRDJ เนี่ยเป็นบริษัทรับเหมาช่วงของการสมัครงานนะคะ มาจากลูกค้าอาทิเช่นนะคะ เรารับพนักงานส่งต่อให้กับโรงงานโตชิบ้านะคะโตโยต้านะคะฮอนด้านิสสันนะคะ และยังมีอีกโรงงานอีกมากมายเลยนะคะ 50 กว่าโรงงานนะคะ เมื่อเราเซ็นสัญญากับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าให้ SRDJ มาเป็นตัวแทนนะคะ รับสมัครงานนะคะ หางานให้กับโรงงานที่พี่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เราก็ SRDJ ก็จะต้องหาพนักงานส่งตามโรงงานต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆท่านไหนที่ตกงานอยู่นะคะมองหางานทำก็แวะมาหาพี่ๆได้นะคะ ที่ บูธนวะ บูธชลบุรี บูธระยอง บูธบางพีนะคะ หรือเข้าไปในเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจหางาน SRDJ นะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ บริษัท SRDJ นะคะ ตอนนี้ยังมีอีกหลายโรงงานเลยค่ะ ที่ต้องการแรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆนะคะ ติดต่อเราได้นะคะ บริษัท SRDJ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ว่าพี่จะมีอะไรมานำเสนออีกนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองป้องกันดีๆนะคะ ในช่วงโควิดระบาดนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ